คำว่าใช่ในภาษาจีนพูดได้กี่แบบ 是啊 ใช่สิ 是的 ใช่ใช่ 好啊 โอเค โอเคก็ใช่หั้นละแม 可以 ได้ ได้ก็ใช่แหละ 没问题 ไม่มีปัญหาก็ใช่ไหม ใช่ ก็บ่มีปัญหามันได้แหม ฉะนั้นการเรียนภาษานะคะ ลองฝึกเอาคำแต่ละคำเนี่ยมาจินตนาการ แน่นอนว่าบางคำอาจจะไม่ได้แปลว่าใช่เสมอไป แต่ให้ความหมายว่าใช่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะ เป็นไง ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิด สำหรับวันนี้ใครที่ไม่เคยเรียนจีนมาก่อน วันนี้ยินดีต้อนรับ คอร์สนี้ค่ะ ชื่อว่าพูดจีนได้ใน 60 วัน จ่าย 1 ได้ถึง 2 ทุกคนจะได้วิดีโอดูได้ตลอดชีพ และเรียนสดตลอดชีพ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง จาก 6,000 บาท วันนี้เหลือเพียง 1,299 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆ จ่ายครั้งเดียวบ่ต้องจ่ายอีกแล้วทั้งชีวิตนี้ ได้เรียนสดแล้วก็ได้วิดีโอเบิ่งตลอดชีพ ใครสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะคะ มีจำนวนจำกัดแล้ว ใครทันใครได้นะ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเด้อว่า